ครับเก่าๆแล้วครับนกอ่างนะครับ อ่าง 7-8 คำเกือบตลอดนะครับบางตับ มีคู่กุกผสม นี่นกต่อครับ เฉลย200กว่านะครับผม มีคารมนะครับ ดูครับได้ยินนกขันอยู่บนหัวเรียกเลยนะครับเก๋านะครับนิ่งตัวนี้เล่นคนด้วยนะครับแต่ผมไม่ได้เล่นกับเขานะครับ นี่นะครับนกสองกุกนะครับ ดูความเก๋าครับผม เอาลงมาให้อาหารนะครับผมจะ ทำคลิปพอดีนะครับ ดูความเก๋าครับผม นิ่งมากนะครับ นกอายุกงจะเข้า5 ปีนะครับ ตัวใหญ่เบ้อเลยนะครับ อ่างเร็วอ่าง ชมดูครับท่านใดสนใจนะครับเก๋าๆนะครับ มีมาไม่บ่อยนะครับนกอ่างนะครับ ตัวนี้มีหนุนอ่างนะครับ นกสองกุกคูอ่างเรียกมีเรียกกุกเป็นบางครั้งนะครับผมได้ยินนะครับอันนี้คือผมบอกตรงๆนะครับท่านใด ไม่ซีเรียสนะครับแต่ก็จะเป็นดาวเรืองนั่นแหละครับเพราะว่าเป็นนกสองกุกคูอ่างนะครับมีเรียกกุกเป็นบางครั้งนะครับ นี่นะครับดูครับ ดูครับผมถ่ายใกล้ๆเลยนะครับผม จะคูแล้วนะครับ เอาอ่างเร็วคูโชว์หน่อยเร็ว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 อ่างเร็ว เร็วเร็ว นี่นะครับเดี๋ยวจะเอานกมาจดให้ชมอยู่ครับ ทั้งวันนะครับจะลงมาเติมอาหารครับ เอาเลยนี่นะครับ อยู่กับผมได้เฉลย หลายตัวแล้วนะครับผม นี่นะ นับเอานะครับกี่คำ นี่นะครับเก๋าไม่เก๋าดูเอานะครับผม ไข่ไวพร้อมปิดก็จัดไปนะครับเอาเร็วเอาเร็ว อ่างยาวอยู่นะครับ นี่นะครับเจ้าอ่าง นกต่อนะครับผม เก๋าจนเล่นคนแล้วนะครับ เร็วอ่ะ นี่นะ นี่นะครับคารมดูเอาครับผม ลงปีกทั้งวันนะครับ ไม่ต้องถ่ายไกลนี่นะครับมีขัดมีหนุนอ่างด้วยนะครับตัวนี้ เวลานกป่าเข้านะครับ ใครพร้อม โอน ปิดให้เลยนะครับไม่มีการจองนะครับผม อากาศก็ไม่ค่อยดี นี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับผม มีคูกุกผสมนะครับปลายๆนะครับช่วงปลายๆ นี่นะครับใครชอบของเก่าๆนะครับนิ่งๆนะครับ เร็วอ่างเร็ว เร็ว อ่างชูไม่รู้กี่คำนะครับผมไม่ได้นับนะครับ <laughs> นับกันเอาเองนะครับแต่อ่างยาวครับตัวนี้ เล่นคนด้วยนะครับแต่ผมไม่ค่อยเล่นกับเขานะครับ เพราะว่านกเอาเล่นอยู่นกต่ออยู่ตัวนี้นะครับโอ้กว่าจะได้มานะครับผม <laughs> ของหวงของเจ้าของเขาเลยนะครับผมนี่ ดูลายครับดูลาย เร็วเร็ว เร็วเร็ว นะครับท่านใดชอบนะครับนกสาย ป่าสายภูเขาตัวใหญ่ๆนะครับนกต่อเก๋าๆเลยนะครับผม นิ่งๆเลยนะครับเล่นจนจีนนะครับตัวนี้ นกสองกุกนะครับ ตัวนี้นะครับผมเอามาเทสนะครับได้เฉลย มาวันแรกได้เฉลยข้างฟาร์มเลยนะครับปกตินก มานี่นกแถวนี้ไม่ต่อยากมากนะครับ เจ้าอ่าง เล่นแป๊บเดียวนะครับโอ้โหจัดนกคารมให้เลยนะครับ เอาตัวไหนใส่ไว้แถวๆนี้ก็ไม่ได้นะครับ <laughs> เดี๋ยวมีคลิปนะครับมีคลิปให้ชม วันนี้ก็นึกหวังเอา ไม่มีเวลาเล่นนะครับ ไม่ใช่ไม่มีเวลาเล่นอยากแบ่งของดีๆให้ FC นะครับดูครับมันเลตามองตัวบนนะครับ มันเล นะ อ่างนะครับอ่างทุกยกแทบทุกยกนะครับ นี่มีคู่กุกไปปลายยกนะครับแล้วก็บอกกันตรงๆ FC ท่านไหน ชอบก็โทรมานะครับนกเป็นยังไงผมบอกตรงๆนะครับผมจะมีเรียกกุกเป็นบางครั้งนะครับผมได้ยินตอนเขาปล่อยคารมนะครับ นะครับ นี่นะครับดูนี่เห็นไหมได้ยินเสียงแป๊ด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 นะครับสัญชาตญาณนกป่านะครับผม นี่เดี๋ยวให้ชมลายกันชัดๆเลย นะครับ เข้าพเนียดง่ายนะครับนกตัวนี้ ท่านใดชอบนะครับอ่างเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วอ่ะอ่ะ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับเจ้าอ่าง ว่าจะไปแขวนให้ชมอยู่นะครับขันก่อน <laughs> คึกนะครับวางกับดินก็ขันนะครับตัวนี้ แต่อากาศเขาไม่ค่อยดีนะครับอากาศเพชรบูรณ์นะครับนี่ก็ประมาณนี้นะครับนก อันนี้ตัวนี้ค่อนข้างเก๋านกเก๋านะครับนกอายุจะ5 ปีนะครับ ใครชอบเก๋าๆอ่าง สายอ่างนะครับไม่ควรพลาดนะครับตัวนี้มีหนุนอ่างด้วยนะครับผมนกอ่างต้องหนุนอ่างนะครับผม เอาเร็ว เร็วอ่างหน่อยเร็วเร็วเร็ว นี่มีคู่กุกด้วยนะครับ ใจก็อยากตลอด ปอดนั่นก่อน <laughs> หมดปอดก่อนครับ อ่างหมดปอดก่อนเลยมีกุกเซมมานี่นะครับ คารมก็กลางๆนะครับไม่ถือว่ากับหนามากเป็นนกป่าภูเขานะครับก็จะประมาณนี้นะครับแค่อ่าง เกือบสุดยกนี่ก็หายากพอสมควรแล้วครับทางเพชรบูรณ์นะครับ ส่วนมากเขาเก็บ ไม่ค่อยจะแบ่งตัวนี้ตามจีบนานนะครับกว่าจะแบ่งนะครับ ใครสนใจก็โทรสอบถามได้เลยครับผม add ไลน์ add ไลน์ตามเบอร์โทรนะครับ
มีครบทุกนกเลยเอานี่รถอะไรเนี่ยเขียวๆ
add ไลน์เบอร์โทรใต้คลิปเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็จะปิดคลิปไว้กับเจ้าอ่างเพียงแค่นี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม เอาละครับผมเสียง เล็กไปหากลางคารมนะครับผม บินใส่คอนเลย เจ้าอ่างครับจัดนะ นี่ครับคารมดี ต่อข้างฟาร์มเลย <laughs> ไม่รู้มาจากไหนคึกจัดเลยนะครับ มาตีนกปล่อยไว้นะครับ